สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้กะต้มมาม่าอีกคือเก่าพี่น้อง มาม่า โอ้ บรรยากาศจังซี่นะสุดยอดครับผม บรรยากาศแบบลมแฮงๆนะ บรรยากาศหน้าหนาว มากินนำกัน บรรยากาศดีครับผม ใส่ไข่เยี่ยวม้านำเด้อพี่น้อง นี่คือไข่เยี่ยวม้า ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเด้อพี่น้อง หนาวแล้ว แต่ว่าอากาศก็เริ่มฮ้อนแล้วเด้อพี่น้องเนาะ ลมดี บรรยากาศก็ดี แบบพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ 100 ล้านวิวนะพี่น้อง นี่แหละสุดยอด เหมาะครับผม บรรยากาศจังซี่เนาะ โอ้ย มีแฮง โอ้ โอ้ มา เฉาก๊วย สวัสดีครับบอล สวัสดีครับ เฉาก๊วย สวัสดีครับ เฉาก๊วยพี่น้อง <laughs> หมามาอยู่นำพี่น้อง ผมก็เขี่ยข้าวเขี่ยน้ำมันตลอดนะครับ เอาไว้ให้เห่าคนแปลกหน้า ลมแฮง โอ้ เขาว่าฝนมันสิตก บ่รู้ว่าสิตกอีกบ่พี่น้อง มันสิตกมาอีกเทื่อหนึ่งอยู่ ฮำดอกบักม่วงครับ ลมแฮง เสียงไก่ป่าฮ้องบ่ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะพี่น้องนะ ผู้ใดก็อยากได้นะครับ คลิปก่อนที่ผมเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มีเทิงน้ำตก มีน้ำตกก็มี แล้วก็มีหมูป่านะครับ ไก่ป่านะครับ น่าจะมีแต่หมูป่ามั้ง ผมเคยเห็นโตอยู่ ไก่ป่ามื้อเช้าก็เห็นอยู่ แล่นตัดทางรถอยู่ น้ำตกงามจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดี สดฮ้อนๆ เลย โอ้ มีแฮง โอ้ย กินแบบบรรยากาศ 100 ล้านวิวนะครับผม นะ นี่ครับ อ๋อ อิ่มท้องครับผู้เดียว ก็บ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ก็มาขอบคุณ FC นะครับ ที่เพิ่นส่งนะครับ บ่ว่าสิเป็นขนมข้าวต้มนะครับ แล้วก็ของใช้นะครับ ก็หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะ ที่ผมบ่ได้ถ่ายคลิปลงนะครับ ก็ขออภัยนำเด้อพี่น้องนะ ผมก็ได้แจกจ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้อง ก็บ่ว่าจะเป็นเนื้อแดดเดียว แล้วก็ปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกแห้งนะครับ เนื้อแดดเดียวปลาหมึกแห้งนะครับ ปลาหมึกสดบ่มีนะพี่น้องเนาะ แต่งวดที่แล้วที่ผมถ่ายไปก็เป็นพวกเฮาซื้อมากินเองนะพี่น้องนะ ปลาหมึกสดนี่มันสิส่งบ่ได้ ถ้าเป็นพวกปลาหมึกแห้งนะ สามารถส่งได้นะพี่น้องนะ ก็พวกผมก็อยู่ดีกินดีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศก็ ผมว่ามัน 100 ล้านวิวนะพี่น้องนะ สามารถมองเห็นแบบไปทางฝั่งพุ้น สามารถแนมเห็นได้เลยพี่น้องเนาะ คือบรรยากาศดีนะครับ อันนี้เป็นช่วงหน้าแล้งซื่อๆ เด้อพี่น้อง เป็นช่วงหน้าแล้งซื่อๆ แล้วก็มันบวกกับไฟป่านะครับพี่น้อง บวกกับไฟป่ามานำ ไฟป่ากับช่วงนี้ก็เป็นไฟป่านะพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็เผานะ เป็นเผาพวก เอิ้นเผาหยัง เผาฟางข้าวนะพี่น้อง เผาตอเฟียงนะ เป็นภาษาอีสานเฮาก็ตอเฟียงนะครับพี่น้อง เผาตอเฟียง มันก็เลยแบบแนมบ่เห็น ตอนผมขึ้นมาใหม่ๆ มันสิแนมเห็นนะพี่น้อง บรรยากาศสิดีแฮง นี่แหละบรรยากาศ ก็สามารถอยู่ได้นะพี่น้องนะ อยู่มันนี่ ก็อยู่ดีกินดีอีกคือเก่าครับพี่น้องทหารไทยเฮา ก็ขอขอบคุณ FC นะครับที่สนับสนุนผมหมู่เอ๋พาเที่ยว แล้วก็สนับสนุนทหารไทยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็ถ่ายให้ FC เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกนายนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนนะครับ ก็ประมาณนี้นะพี่น้องนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย